สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่ก็มาอยู่กับช่อง ต๊อดโฟล์คand เชเอ้ย and the gang นะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมารีวิวกระเป๋าตังค์ นี่นี่นี่สีฟ้า
หมาแม่ง
หมาเห่า น้องบ้าแล้วครับเดี๋ยวตัดไปแป๊บ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคท่านผู้ชม ดูนี่นี่กระเป๋าผมเปิดเรียบร้อยแล้ว นี่ มีสองชั้นนะครับ นี่นี่ชั้นแรกชั้นแรก นี่ โอเค หมาหมาหมา หมานอนนะครับท่านผู้ชม ตัวเปียกไปเล่นน้ำมานะ เดี๋ยวให้ดูอากาศข้างนอกแป๊บนึง ไม่ให้ดูดีกว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมร้อน เมื่อกี้คนตะกล้องเรียกนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวรีวิวก่อนนะคะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมถอดไอไอตรงนี้ก่อนนะคะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมดูดิ ดูมันจะหลวมๆนิดนึงแต่ผมถอดแบบ นี่ครับท่านผู้ชม นะครับนะครับ เนี่ย โอเค คลิปก็สั้นเพียงแต่เท่านี้นะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเลยนะครับ บ๊ายบาย โอเค บ๊ายบายแล้วนะครับ